เนี่ยรัฐอีปุ้ยบอกคนขับเป็นคันนี้เป็นของมันเลย
เราจะไปไหนกันบอล
มันหารู้
ฮะ
เราจะไปไหนกัน
ไหมว่าคนแก่ขับมา
เราจะไป
หมายถึง
หัวหิน
ไปทำอะไร
ไปหา
รถเขา
ไปดู
ไปดูหอย
บิกินี่ ไปดูหอย
ไปดู
ฝรั่งใส่บิกินี่
เขาบอกว่าหัวหินหอยสวย
เย็นโด
เดี๋ยวไป
น้ำเย็นมากเลยนะครับ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงก็สวัสดีทุกคนนะครับ
I'm running away from this pain.
คิดไงวะอากาศมาทะเล
มันฝรั่งสวยเด็กไทยก็สวย
เย็นโด สุดๆอ่ะ
โดยเฉพาะตรงร้านก๋วยเตี๋ยว
ไอ้บอล หันหลังหันหลังหันหลัง ไม่กูจะถ่ายวอล์กหันหลังหันหลังกูจะถ่ายวอล์กกูจะถ่าย
เอาจริงอ่ะไม่ได้ซูมกูใช่ไหม
เอ้ยกูซูมมึงอยู่มึงจะพูดอะไรก็พูดไป
เขาอ่ะมันเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากเลย
โอ้
กูจะโดนจับไหมวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูเฮ้ย
มีนักศึกษาด้วยเหรอ
อยู่ดีๆเขาก็หายไม่ต้องกังวลก็วายเจ็บช้ำจะเป็นจะตายร้องไห้งอแงก็ไม่
ค่อนข้างร้อน ก็ผมอยากเล่นน้ำนะครับ ไป
ไปไหน
เล่นน้ำ
มึงเปลี่ยนกางเกงก่อนไหมไอ้เหี้ย
กูจะวิ่งลงน้ำไปกับโกโปรอะ
ห้องโกโปรมึงกันน้ำอ่ะ
ไป กันเย็ดเค เอาจริงเหรอกูใส่กางเกงยีนไปนะ ตอนแรกว่าจะไม่เล่นนะครับแต่ว่า ไหนๆก็มาแล้วอยากเล่นน้ำนะครับ
เดี๋ยว
แต่อากาศดีมาก
เขาเดินมาทางนี้มาเว้ยเขาเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้
เดี๋ยวผมจะแก้
เดี๋ยวกูยืนให้เดี๋ยวกูยืนให้
โอเค
วันนี้ น้ำทะเลที่นี่กว้างใหญ่ มึงดูโคตรเห็นดินดูด้วย
พอแล้วไอ้ช่องกูจะบิน เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆก่อนนะครับ
แต่ก่อนบอกคิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยว เป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผกับไปแต่งโตจังใดก็ได้บอกเคยแค่คำไผสิว่า
โอ้เล็บ
กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ชิมปลาแดกกะตอนใหญ่ๆดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบอกให้อายผู้ใด ย้อนเป็นคน
ยังไง
ไผ
เฉยๆอะ
มึงบอกให้กูช่วยคิดอ่ะ นอนลงไปเลยเชื่อกูอ้าวเดี๋ยวมึงก็ลงเล่นน้ำ
เอาเลย ใช่ไหมตรงไหนคะเนี่ย
จบจาก
ตุรกี
มหาลัย
ออกฟอร์ด
แสงไพลิน
แสงไพลินไพบูลย์หรือเปล่า
บ้านกูเองเอ้ายืนบื้อเลยแล้ว ว่างก็มาช่วย
อันนี้นะคะเราจะทำเขาเรียกว่าขัดผิว
ไอสปาเว้ย เอาเว้ย
เดี๋ยวเราช่วยรูปนางเงือกดิ
เดี๋ยวสิคุมตัวมันยังไม่ได้เลย เฮ้ยไม่ต้องเยียดเดี๋ยวทำเอง
อุ้ยกูเป็นทั้งมือทั้งตีนเลยอ่ะโดนอะไรหอยบาดอ่ะเอ้า
ไม่ต้องกลัว ทำไมไม่บ้ามันก่อนล่ะ เอาเป็นว่าช่างแม่ง
หุยน้องเหวิน
ต้องฝังตรงนั้นได้ไหมอ่ะไม่ได้เกลียดให้ปอนฝัง
ฟังดิโยนไปเลย
ถูกแกดูนมมันดิ
ทำให้เรียบทำให้เรียบ
ลูกก็พอไหม
เอาเลย
นมใหญ่ไม่เท่ากันนมใหญ่ไม่เท่าตัวเอาเพิ่มอีกนิด
เฮ้ยพระพุทธรูปไม่มีนม
เอ้ยนี่มันยุคไหนแล้ว
ยุคนี้ก็ไม่มีนม
ต้องมี
วันนี้พี่เหวินไม่ดันโลนี่พี่เหวินดันทรง
ขอบคุณพวกมึงทุกคนนะเว้ย
คอนเทนต์มึงนะเว้ย
มีคน
ของวานเจาะสะดือด้วยบอกแล้วทำแพงแต่
เหนื่อยเว้ย
พี่โต
แกเป็นคนตบไหม แกเป็นคนตบไหมเราแค่วางอันนี้ตบลงไปเลยอ่ะ เหวินเอาว่าอย่างงู้นอย่างงี้ เพื่อคอนเทนต์เว้ยเพื่อช่องอ่ะอ้ำเอาวางตรงนี้หน่อยดิ
แกเป็นผู้ชายเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรูปมันไม่เข้าที่
มันมีเราจัดไหมมันมีแท่งเดียวเองเหรอเดี๋ยว
เฮ้ย
อันอยู่ไหนอะต้องมีรูปด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวช่อง
นมเดี๋ยว
อนาถวะเวิร์น
มึงอย่าหัวเราะแรงเดี๋ยวตายแตก
โอ้ยบ้าเอ้ย
เจดี เฮ้ยอย่าหัวเราะดิ มึงอย่าหัวเราะ มึงอย่าหัวเราะเว้ย
โอ้ยเอาลงทำไม
เฮ้ย อย่าหัวเราะ อยู่อย่างนี้สักชั่วโมงเว้ยร่างกายมึงจะโอเค
อัปเดตผิวไปในตัว
โอ้ย
เล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวเพื่อนมาหานะ
สุดยอด ชื่อมึงมีตัวอะไรบ้างวะ
WAON WOAN มันต้องเป็นแท่นด้วยดิ
อะไรอีกอะ อันนี้กำลังสลักชื่อ ทิ้งไว้เนี่ยแหละ
เฮ้ยกล้องหมดที่ไหนวะ
อยู่นี่
ไปเล่นกัน
เฟิร์น
จะตาย
ฮัลโหลสิ
ตายแล้ว FC ครับ
เรียกร้องความสนใจสิ
FC ครับช่วยผมด้วยครับ ถ้าน้องๆอยากช่วยพี่อะครับน้องต้องกด subscribe ช่องพี่อะครับ
ช่องอะไร
ช่องวนเด็กเรียนละโลครับ
อุ้ยจุกนก
ขอความในใจตอนนี้หน่อย
ตอนนี้อ่ะรู้สึกดี
เดี๋ยว <laughs> มันรู้สึกดีเพราะอะไร
แข่งเลยปอน
เดี๋ยว
อะไร
ไอ้ปอน
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาฟัง
ก่อนบอกคิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยวเป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไปกับไปแต่งโตจังใดก็ได้บอกเคยแค่คำไพ่สิว่า กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ชิปลาแดกกะตอนใหญ่ๆดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบอกให้อายผู้ใด ย้อนเป็นคนง่ายๆบอกเคยมีหักกับไผ หากมันเป็นจังใดเฮาบอกเคยฮู้แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็นชั่วโมงอาบน้ำโดนจนพอทำแต่งโตงามจนมาอีดางจำหน้าบ่ได้ เมื่อใจมันหลงมักมักกันเลยต้องฮักฮักฮักก็คนน่ารักก็ยกใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลายเบิดตอบหรือผู้ชายฮักอายคนเดียว
DJ กิตรีมิก
แต่ก่อนนั้น
ทะเล
ทะเล นี่ตอนนี้มีลูกปลาด้วย
นี่คนขี่ม้าอยู่ฮะจังหวะนั้น
โห
ข้างขาวสวย
ขี่ม้ามึงเห็นเปล่าคนขี่ม้า
เรารู้สึก มาครั้งนี้ก็ อิ่มรู้สึกอิ่มเลยเฮีย
เออกินไปหลายวันเลยนะ ปอน
มันติดได้ไงวะ
ไปอยู่ตรงนี้นี่จะเห็นเหรอ เออโชดแม่งมุมได้ป่ะโชด
ใช่
ใช่
โอ้ตรงนี้แหละมัน
โอ้
ง่ายมากเลยเพื่อน
สุดๆอ่ะ
ในการ เดี๋ยวเขารู้
ฮะรอดีโชด
เดี๋ยวเขารู้
ก็เป็นคืนละ 5,100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูบ้านนะ ไปทัวร์ ก็จะเป็นสระน้ำหน้าบ้าน ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือประตูหน้าเข้าหน้าบ้าน เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปด้านฟ้าก่อนนะครับ โอ้ร้อน นะครับ เฮ้ย จัดว่าเด็ด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับดันฟ้า
แต่ของเรานี่พรีเมียมเลย
มีโต๊ะนี้ด้วย จัดว่าเด็ด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับดันฟ้านะครับ โคตรกว้างเลยดาดฟ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ยัง นี่ก็หน้าบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำนี่เป็นห้องคาราโอเกะแล้วก็ตัวนี้เป็น โต๊ะสนุกนะครับห้องครัว ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของเตรียมตัวก่อนนะครับพอดีจะจัดของก่อนนะครับ มึงดู แกมึงดู เอาละ หนึ่ง
แต่ก่อนบ่คิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยว เป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม
เหมือนแกต้องให้โบนัสเขานะ
อยากไปใส่กับไผกับไปแต่งโตจังใดก็ได้
ทำไมมันไม่อ่านแล้วอ่ะ เอาพลอย
บ่เคยแค่คำไผสิว่า
อะไรนะ
กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ชิมปลาแดกกะตอนใหญ่ๆดูดกิน
ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยว เราจะลงน้ำกันแล้ว
แซ่บหลายบ่เคยอายผู้ใด ย้อนเป็นคนง่ายๆบ่เคยมีฮักกับไผ ฮักมันเป็นจังใดเฮาบ่เคยฮู้แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็นชั่วโมงอาบน้ำดนจนพอทำแต่งโตงามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได้ เมื่อใจมันหลงมักกันเลยต้องฮักฮักฮักกับคนน่ารักใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ ยังก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลายเมื่อตอบหรือผู้ชายฮักอายคนเดียว
DJ กิตรีมิก
แต่ก่อนนั้นก็บอกคนรอปานนี้พุทโธพุทธังไม่เขาหาว่าปันมันดีตอกตาปานนาราพระเอกยังมีผู้บ่งบักแตงไงคักหลายน้องลาคนนี้พอสิมีสิทธิ์บ่ถึงงามบ่เท่าผู้ใดแต่หัวใจก็อ่องตองถ้าได้ฮักก็ฮักจริงบ่หลอกบ่ลวงบ่ต้องมาห่วงเรื่องของความฮักน้องจริงใจอีหลีเด้อ
ไปนะสมาธิ หนึ่ง สองสาม
แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็นชั่วโมงอาบน้ำดนจนพอทำแต่งโตงามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได้ เมื่อใจมันหลงมักกันเลยต้องฮักฮักฮักกับคนน่ารักที่ยอมใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ ยังก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลายเมื่อตอกหรือผู้ชายฮักอายคนเดียว
โอ้ย